What is Loma? A dolphin. โอ้ตาย sorry sorry หน้าตาสดใสมาก สวัสดีครับเพื่อนๆ One Day with Kevin วันนี้ผมอยู่ที่มนิลา ฟิลิปปินส์นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงเช้าแล้ว ถือเป็น Layover แรกนะครับ ตั้งแต่ไม่ได้บินมา 1 ปี ก็กลับมาที่นี่นะครับ มนิลาเป็นที่ที่ผมค่อนข้างคุ้นเคยอยู่เลยแหละ เพราะว่าเพื่อนสนิทผมหลายคนเป็นคนฟิลิปปินส์นะครับ อยู่ที่นี่กัน ทีนี้ <laughs> ตกใจ จับเลเวลเก้าอี้ไม่ได้ เห็นใต้ตาเราเปล่า หมดสภาพมากเลยอ่ะ ผมติด stabilizer ผมกันดีกว่า โอเค กลับมาแล้ว ครับ ก็อย่างที่ผมบอกเนาะว่าฟิลิปปินส์เขามีเคอร์ฟิวนะครับทำให้ผมไม่สามารถออกไปเที่ยวไหนได้ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าสถานการณ์ตอนทุกวันนี้มันเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ที่ผมทำ flight มา ในขาที่ผมมาที่มนิลาเนี่ยครับผมปรากฏว่าตารางเปลี่ยนให้ลูกเรือ deadheading หมดเลย คือผมปฏิบัติงานนั่นแหละ เพียงแต่ว่าอยู่ในคาบของผู้โดยสาร เหลือแค่หัวหน้าเล็กคนเดียวที่ operating ที่เหลือคือ deadheading หมดเลย นั่นก็เพราะว่าไม่มีผู้โดยสาร ผู้โดยสารคือเป็นศูนย์ ทั้ง economy ทั้ง business ตอนนี้ฟิลิปปินส์เขาจำกัดการเข้าของคนแค่ 1,000 คนต่อสัปดาห์ รวมหมดเลยนะ ทุกสายการบิน อิมเลเกเกาะอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยทำให้ไม่สามารถมีผู้โดยสารเข้ามาที่ฟิลิปปินส์ได้ ก็เลยทำให้เห็นว่าเขาค่อนข้างrestriction ทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่านอกจากใส่มาสก์แล้ว เดี๋ยวผมหยิบอุปกรณ์เขาก็มี face shield ด้วย เดี๋ยวนะ นี่ ก็คือตัวนี้ เป็นข้อกำหนดเพิ่มเติมที่ของลูกเรือนะครับ ที่จะต้องมี face shield แล้วก็ใส่ด้วย ในการที่จะมาเข้ามาที่ มนิลา เคสที่ฟิลิปปินส์เนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ประมาณโอ้โห วันที่เขาบอกว่าทะลุอ่ะเมื่อประมาณเดือนที่แล้วที่ผมยัง train อยู่เลยอ่ะ วันหนึ่ง 9,000 อ่ะ แล้วก็ทะลุหมื่นไปแล้วอ่ะ ต่อวันนะ ทุกคนก็ ค่อนข้างซีเรียสเลยทีเดียวนะครับ สถานการณ์อยู่ที่นี่ โอเค นี่ก็อัปเดตสถานการณ์คร่าวๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะมา รีวิว <laughs> ห้องพักที่ผมอยู่ในมนิลา เพราะว่าทำอะไรไม่ได้ โรงแรมที่ผมอยู่อ่ะ เป็นโรงแรม Sheraton Red Sheraton อยู่ใกล้สนามบินเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิกให้ดู นี่ เห็นป่ะ เห็นป่ะ เครื่องแอร์เอเชียกำลังจะออกเลย แล้วก็สนามบินก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับเริ่มจากหน้าห้องเลยนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ก็คือหน้าห้องอ่ะเขาจะมีเก้าอี้วางอยู่ หมดเลย คือผมก็ไม่แน่ใจว่าเขา ทำห้องเป็น ที่กักตัวด้วยหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย อ่ะพอหลังจากเข้ามาในห้องแล้วนะครับ ทางฝั่งซ้ายมือของผมก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะจ๊ะ ตู้เสื้อผ้าของนางก็จะมีอันนี้ให้ ตามมาตรฐานผมไม่เคยใส่นะ ผมว่าผมใส่แล้วผมรำคาญ ก็จะมีถุงเท้าไอ้รองเท้า slipper ให้ ห้องที่ผมอยู่นะครับ ลองเช็คราคาแล้ว คืนละประมาณ 5-6 พันเลยทีเดียว ถือว่า เป็นห้องที่เป็นโรงแรมที่ค่อนข้างมีราคา แต่ถ้าจ่ายเองผมคงไม่มา เคาน์เตอร์ที่เขาจะมีกาน้ำร้อนให้ มีที่ใส่น้ำแข็ง ก็จะมีแก้ว มีชา มีกาแฟ สงสัยผมต้องโด๊ปกาแฟแล้วล่ะ ดูท่านี่ชั้นต่อไป มีแก้วไวน์แก้วน้ำนะจ๊ะ ต่อไปเป็นตู้เย็น <laughs> เป็นตู้ว่างๆ ไม่มีอะไรนะครับ ต่อไปเราจะเข้ามาที่ห้องน้ำของเขากันนะครับ ห้องน้ำถือว่าหรูหรามาเห่ามากเลยนะเว้ย ไม่ธรรมดานะเว้ย มีทั้งเป็นที่อาบฝักบัว แล้วก็เป็นที่อ่างน้ำ จากน้ำผมก็ไม่ค่อยแช่นะ เนี่ยผมจะให้ดูนี้เพื่อนๆ อันนี้คือแบบผมว่ามันเวอร์วังเกินไปอะ เอาไว้ใส่แค่เนี้ย แปรงสีฟันยาสีฟัน หนักมาก งานดีเวอร์ และนี่ก็คือ สำหรับไว้ใส่ ไดร์เป่าผมนั่นเองนะครับ จากตรงนี้ไม่มีอะไรนะจ๊ะ แล้วก็นี่ที่อาบน้ำนะครับ เขาก็จะมี แชมพูยาสระผมนู่นนี่นั่นให้นะครับ เป็นของมาตรฐานนั่นเอง โอเค ถอยไปจ้า ต่อมาส่วนของนี่อันเนี้ย เราว่ามันน่ารักมากเว้ย ที่เขาให้มา นี่ เป็น hand sanitizer นะครับ แอลกอฮอล์แล้วก็มาสก์ ดีดีดี แล้วก็อันนี้สำหรับว่าเราใช้ของพวกนี้แล้วเราก็มาทิ้งแยกถุงไว้ ผมว่ามันกลายเป็นของมาตรฐานไปแล้วเนาะสำหรับณปัจจุบัน <laughs> โควิดและนี่ก็คือเตียงนอนของเรานะครับ ห้องนี้ผมว่าใหญ่มากเลยแหละอ๋อในส่วนของหัวเตียงก็จะมีพวกสายชาร์จ USB และมีลำโพงให้นะจ๊ะ อันนี้ต่อบลูทูธได้ไหมต่อบลูทูธได้ด้วย โอเคโอเคโอเคนี่ก็จะเป็นโต๊ะสำหรับไว้ทำงานซึ่งก็ไม่ได้ทำงานหรอก แล้วก็มีสายชาร์จตรงนี้อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวข้าพเจ้า จะมารีวิว ความนุ่มของเตียง ให้คุณผู้ชมได้ดูและนี่ก็คือความนุ่มของเตียงนะฮะ ผมว่าค่อนข้างนุ่มมากเลยทีเดียวผมจะลองกระโดดดู ผมว่ามันเป็นอาการของคนที่มันไม่ได้นอน นอนไม่หลับ สั่งข้าวกันมากินดีกว่าเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้สั่งไป3อย่าง ผมสั่ง sizzling แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นBicol Express และอีกอย่างหนึ่งก็เป็น sinigang อะไรประมาณนี้แหละ3อย่างกับข้าวโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ Food Panda เตือนว่านางใกล้มาแล้วเดี๋ยวเตรียมลงไปเอาของ อ๋อพร้อมลุย ไปกัน เพื่อนๆครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับอาหาร3อย่างคือ Food Panda นางทักมาหา นานแล้วไงแล้วมันไม่ขึ้น notification อะ แล้วนางก็ชักสีหน้าใส่เราอะ <laughs> ขอโทษอะ เพิ่งเห็นอะผมก็นั่งรออยู่ข้างหน้าตั้งนาน เดี๋ยวขึ้นไปกินกัน เรียบร้อยละนี่3อย่าง ตรึม โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้ข้าวมากินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการแกะกล่อง นี่อันนี้คือพริกน้ำปลาของบ้านเขานะครับ <laughs> มีน้ำปลา มีพริก อันเนี้ย มันเป็นส้มจี๊ดมั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ คือมะนาวบ้านเขาคือมันจะไม่เปรี้ยวมาก อันเนี้ยจะมีตลอด นี่ อันนี้ก็คือ sizzling เห็นไหม มันก็จะเป็น หอม เฮ้ย หอมอยู่ อันนี้มันจะเป็น <laughs> น้ำลายไหล อันนี้มันเป็นเหมือนหมูกรอบอะครับ ก็เรียกหมูอะกระทะร้อนลงไปอะไรประมาณเนี้ย มันคือหมูกระทะร้อน หมูชิ้นกระทะร้อน อันนี้คือหนึ่งอย่าง หิวแล้ว นี่ก็คือ ซินิกัง นี่นะครับก็จะมีหมู3ชั้นเดี๋ยวใช้ช้อนตัก ผักที่เขาใส่จะเป็นผักบุ้งนะฮะ แล้วก็มี มะเขือเทศแล้วก็มีนี่ด้วยอ๋อมีโอคลา อะไรนะ อะไรอะ อะไรวะ กระเจี๊ยบนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เป็นหมู3ชั้นนะครับ โอเคเมนูที่2เรียบร้อยแล้ว ชิมก่อน ผมว่าเขาน่าจะใส่มะขามนะให้มันเปรี้ยวๆหน่อยๆและอย่างที่3ก็คือ Bigro Express นะจ๊ะ นี่นะ นี่ใส่เป็นชิมเพรสนะครับก็คือเหมือนเป็นกะปิบ้านเขาอ่ะ หิว ใช่ กินแล้วนะจ๊ะ เย็ดเย็ด อุ้ย ทั้งหมดนี้ค่าเสียหาย เป็นเงิน399 บาท400เปเอ้ยไม่ใช่399 400 เปโซ 7 4 28 ประมาณ280 บาท ก็ไม่แย่นะครับ280 บาทก็ถือว่าโอเค อันนี้ซิสลิง เนื้อสัตว์หมดเลย หอมกรอบเพื่อนๆอันนี้ เหมือนหมูกรอบอะ เหมือนหมูกรอบเลย เอามาผัดต่อ ใส่พริกใส่กระเทียมก็ใส่หอม อะไรเงี้ย กรุบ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  เดี๋ยวบีบ คือเนี่ยวันนี้มันมีเม็ดเยอะด้วยนะเพื่อนๆเมื่อไหร่มา เม็ด ตัดรสชาติตัดความเลี่ยน ตบเลย สวง คือถ้าตัวเมืองมนิลาคนที่มาเที่ยวอ่ะมันก็จะ ผมว่ามันเหมือน เมืองไทยเราแหละ คือก็ถ้าความในเมืองอะครับมันก็ไม่มีเที่ยวอะไรมากมายก็เหมือนเราไปกรุงเทพอะ คนต่างชาติมาก็แบบ ไปเดินห้างไปเที่ยวผับไป ช้อปปิ้งเหรอ คือถ้าใครแบบว่ามาเที่ยวยาวๆอย่างเงี้ยครับ มี plan วันหยุดเป็นแบบ อาจจะ2 สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆมาเที่ยวฟิลิปปินส์ต้องใช้เวลานานนะ เพราะว่าแนะนำว่าให้ไปเที่ยวพวก ธรรมชาติมากกว่า ไปทะเลทะเลเขาสวยเขาจะมีหลายเกาะมาก เยอะทะเลผมว่าสวยเลยแหละ แล้วก็ไปแบบ ไปว่ายน้ำกับฉลามวาฬไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าในเมืองอ่ะ ถ้าจะมาเพื่อเที่ยวในเมืองอ่ะก็ไม่ค่อยอะไรมากมายหรอก แต่ถ้าจะมาดูแบบ ไลฟ์สไตล์ดูชีวิตเขาน่ะ โอเคก็มาลองดูก็ได้ ของผมด้วยความที่ว่ามีเพื่อนอยู่ที่นี่เยอะนะ มันเลย happy ที่จะมาก็มาเจอกันก็ไปกินเหล้ากันนี่แหละ ไม่ทำอะไรมากมายหรอก แต่ผมจะบอกว่า คนฟิลิปปินส์อ่ะ ชอบอาหารไทยมาก love อาหารไทยมากๆ จริงๆจะบอกว่า แทบจะ 99% เยอะไปปะเวอร์ไป 95% ก็ได้ ของทุกชนชาติน่ะ จะรักอาหารไทยจะ love เมืองไทยชอบอาหารไทยที่สุดเลย ลูกเรือหลายคนพูดว่า Layover ที่คิดถึงที่สุดก็คือกรุงเทพ Bangkok เพราะว่าขนาดคนฟิลิปปินส์ด้วยกันเองอ่ะก็บอกงั้น มีเลโอเวอร์กรุงเทพปุ๊บ คือทุกคนจะแบบแยกใครแยกมัน กูจะทำธุระส่วนตัวของกู มีตั้งแต่ไปทำผมไปซื้อของไปทำเล็บไปนวด ไปฉีดโบท็อกซ์ไปทำหน้า ทุกอย่าง everything จิงกาเบลล่า ลูกเรือบอกว่าคือรู้สึกว่าเป็นที่ที่แบบเหมือน feel like home อ่ะ คือ ไปแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะหลงจะอะไรเงี้ย แล้วลูกเรือไม่เคยต้องไปด้วยกันเพราะทุกคนแต่ละคนแยกกันไปหมดเลยอ่ะ fulfill ก็ยังชั่วหน่อย สะใจกินพริก โอเค เรียบร้อย อิ่ม อร่อย พร้อมจะนอนได้อีกครั้ง เดี๋ยวต้องไปพยายามนอนให้ได้ครับเพื่อนๆ ไม่งั้นคืนนี้ผมตายแน่ <laughs> ผมตายต่อ โอเคครับเพื่อนๆ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่คลิปนี้ไม่สามารถพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนได้อีกแล้ว รอสถานการณ์ดีขึ้นหน่อยนะครับ แล้วไว้วันหน้าคลิปใหม่หวังว่าผมจะได้พาเพื่อนๆออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกกันนะ เพราะผมก็อยากไปเที่ยวเหลือเกิน โอเคครับ ถ้าอย่างนั้น One Day with Kevin คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe และติดตามช่องของผมด้วยนะครับ One Day with Kevin วันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่ติดตามชมผม แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ